สวัสดีครับ FC เราก็มาถึงบ้าน
ซื้อน้ำแข็ง
เอกกี้ซียูสวัสดีครับผมชื่อเอกโอ้ย โอ้โห
บอกแล้วว่าให้ขยับไปอีก
ปิ ดประตูให้หน่อย
ไม่ฟังเลย
โอ้ ร้องเสียงก็ไม่จบปิดประตูให้หน่อยลง
เป็นคนแบบนี้เหรอ
ตายเลย โอ้มาบ้านคุณนี่ซวยแต่เช้าเลย
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
ผม
มีอะไรที่
กราบเรียน ผมวันนี้ยืมเครื่องตัดเหล็กของคุณพ่อคุณปู่ นะ ของคุณเอาไปใช้นะ
เอาไปเลย
แล้วก็มีกระบะปูนหรือเปล่า
มีผมเตรียมไว้แล้วเมื่อเช้า
คุณเตรียมไว้แล้วใช่ไหมความน้ำเลยใช่ไหม แห้งหรือยัง
มันไม่ติดสกปรกหรอกนะ
ไปเอากระบะปูน
แต่ยังไม่แต่งตัวอีกเหรอ
สภาพเจ้าเหมือนไม่พร้อมไปลุยงานเลย
หรือว่าเจ้าไปแบบนี้บ่
ไปแบบนี้แหละ
ไปไม่ใช่ไป
คือเมื่อวานอากาศมันร้อนเกินแกอยากเปลี่ยนการแต่ง
จะเปลี่ยนกางเกงอะไรกันแล้ว
น้ำ
อย่า
ตัว
แข็ง 10 บาท
บอกนะว่าคุณจะไปลุยงานแบบนี้เลย
ไปยังไง
แต่แล้ว FC โอ้โห
เมื่อวานอากาศร้อนเกิน
ฮะ วันนี้เจ้าไม่ไปบ่
ไปสิไม่ไปได้ไง
บ่าวไทโซสวัสดีครับ
ทำไมคุณวางกล้องไว้อย่างนั้นนะทำไมคุณไม่ถือไปอ่ะ
จะออกนะอยู่ใดนะครับ
ขามันสั้น
ขามันสั้น
อย่าลืมสบายดีทุกท่าน FC หาอะไรกินก่อน FC นะ
กดเอาซะ ยังไงเนี่ย
น้ำแข็ง10 บาท
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
เออชะนีพอไอ้มหา
อะไรนะ
30
เดี๋ยว
เฮ้ย
ดูนี่ออกสื่อดิ อายเขา
ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ
เนอะไอ้มาหามึงนี่ ใช้ชื่อนะ
เจ้าซื้อไอ้มหาบ่
เออ
น้ำแข็งเราหารกันเด้อ
น้ำแข็งนี่ค่อยออก3 วันเลยเด้อ 30 แล้ว
3 วันนะ
เอาเดี๋ยววันนี้ค่อยออก
เอาก็เอาเงิน
วัน
ผมออกมาแล้ว
คืนค่อย
นี้ค่อยออก
ไม่เคยใช้เลยนะ
วันนี้ค่อยออกวันนี้ค่อยออกเอาภาษาไทย
ฮะ
ผมออกมาได้ผมนะ
ไปเอากระติกแล้วดิ
เชื่ออลักหรือทอผมออก
เออเด้อชน
เอากระติก
ชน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 
มาเลย
เครื่องสูงออกกติกเลยก็ได้
ชนชนชน
เอากระติก
ชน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 
ก้าวไปคุณเลยไหม
ชนชน
ไปเอากระติก
ตาตั้งมาเลยพี่ดูตาตั้งมาเลยโอ้
ไอ้ทอน
ยยูตุผักเลย
ไอ้ทอน
ติดตาผักเลย
ไอ้ทอนไอ้ทอน ไอ้ทอนโอ้มันติดหำโอ้ติดข้าวติดหำ
ไอ้ข้า เอ้ย ไอ้เอ้ย
อันนี้ทีมงานที่เรา
โอ้โหข้าวติดหำ
ไป
เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวไป
นั่นแหละกระบอกปูนนั่นนะ
มา ไปยกด้วยกันนะ
เตรียมไว้แล้วนั่นนะ
มายกด้วยกันมา
ไปเลย
ยกด้วยกันมา
ไปเลย
ยกด้วยกันนะโอ้ยนิ้วเดียวขึ้นเลย
มันหนักมันหนัก ไป
เดี๋ยวผมตักน้ำแข็งให้ก้าวก่อน
ก็มายืมกระบะปูนของพี่เอกใน FC เห็นได้ข่าวว่ามีกระบะปูน นะครับ เป็นกระบะปูนที่เขาเอาไว้ สำหรับล่องเรือ แต่ว่าเรายืมมาใช้ก่อน
ไปคุณก้าวคุณไปซอยผัวกันยกอาหาร
นี่ได้เดี๋ยว
ยืมกระบะปูนนะเอามาใช้งานก่อน1 วัน
โอ้เดี๋ยว
สองดีกว่า
ลอง
สองดีกว่า
สอง
เออเก้ายกน้ำมาเนี่ย
ไปครับโอเค ให้คนมา
อันนี้คืออุปกรณ์ที่โกโกไลท์ถนัดมือที่สุด
ตามมาเลยนะ
<laughs> เรามีปรมาจารย์มาด้วยนั่นน่ะ แกถนัดมือมากเลยนะแบบนี้นี่
เคยทำบ่อยใช่ไหม
โว้ยโกโกไลท์นี่ระดับมืออาชีพ
เจ้าเอ้ย
อยากได้ปูนแบบไหนบอกได้เลย
ระวังตึกมันพุ่งฉันเด้อ
วันนี้จะยืมเอาส้มตำมาด้วยเหรอวันนี้
เออเอามะละกอไปตาม
โอ้โหนี่เขาเรียกว่า
โอ้รถเราแทบจะไม่มีที่ว่างแล้วนี่ แล้วใส่ยังไงนี่พี่บ่าว
นะ
ใส่ยังไงเดี๋ยวหาทางใส่ก่อน
นะครับ
จะเอาไปยังไงเนี่ยของเยอะขนาดนี้นี่
เอาตั้งอ่ะ
เราต้องไปให้ครบ4 วันนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเอาน้ำขึ้นก่อนนะน้ำ
ไป ทนมาปะ เอาคนดีกว่า
ระวังที่คุณโดนไม่หู
เดี๋ยวเลย ได้ปะ
ได้อยู่เนาะแบบนี้แหละ
ได้ ครับ
โอเคได้อยู่
ก็มาเอากระบะปูนนี่พี่นะ เทพื้นวันนี้นะครับผม เทพื้นห้องน้ำนะครับ
โอเค
FC
นี่ใน FC เรียบร้อย
ครับผม ส่วนคนก็ตามกับผมเลยคนหายแล้ว คนหายแล้วคนหายแล้ว
นี่ก็เตรียมเดินทางนะ FC
ครับผม
โอ้รถคันนี้มันสั้นเกินเนาะที่เก็บของมันด้านหลังนะ ผมต้องออกรถตอนเดียวหรือเปล่านี่ ใน FC ก็รถคันนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับการขนของเท่าไหร่ใน FC ทุกท่านนะ แต่ว่ามันก็พอได้อยู่พออัดของไปได้อยู่นะ แล้วก็คนก็ไปได้พอดี นะฮะ FC รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถ ไปทำความดีนะ FC นะเป็นรถที่ สายบุญนะพี่น้อง
ขนมไปเรื่อย
นะครับ
ดอกได้ดอกนึงเลย
ดีกว่าใช้รถเก๋งเนาะ โอเคครับผมก็ทีมงานเราเตรียมพร้อมแล้วแต่ละคนก็ชุดมาเต็มนะ FC
อะไรค่อยคนคุมงานเด้อค่อย
ดู
เหมือนคุณ ดีก็เป็นผู้จัดการ
โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
ครับรอครับรอสวัสดีครับ